ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ซื้อ NVR ยี่ห้อ Vstarcam มานะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้ในบ้านกับกล้อง 3 ตัวนะครับ แล้วก็อนาคตจะมีการเพิ่มกล้องด้วย ก็เลยถือโอกาสเอามารีวิวให้ชมกัน แล้วก็เอามาแนะนำวิธีการตั้งค่าด้วยนะครับ ใครที่ใช้กล้อง Vstarcam อยู่ ก็น่าจะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนที่จะบันทึกลง Memory นะครับ ตัว SD card เพราะว่าถ้าเกิดว่าขโมยมาจริงๆเนี่ยเขาหักกล้องไปด้วย หรือถอดกล้องไปด้วย Memory ก็ไปด้วยนะครับ กลายเป็นว่าวิดีโอก็จะไม่ถูกบันทึกไว้ จริงๆแล้วเนี่ยวิดีโอควรจะขึ้นคลาวด์ขึ้นอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ใช้วิธีบันทึกลงคอมพิวเตอร์ หรือใช้วิธีบันทึกลงตัว NVR แบบนี้เป็น Network Video Recorder นะครับ แทนเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง เครื่องตัวนี้จะไปดูดวิดีโอนะครับ จากกล้องมาเก็บไว้ที่ตัวเขาเองนะครับ โดยที่ตัวเขาจะต้องเปิดตลอดเวลานะครับ เสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้นั่นเอง แทนคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องปกติหลายคนก็ใช้คอมพิวเตอร์ PC หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้ ลงโปรแกรม iPhone เก็บก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าราคาคุ้มค่าประหยัดกว่า ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อ NVR มาแทนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็บันทึกลงโน้ตบุ๊กนะ ปรากฏว่าสักพักหนึ่งโน้ตบุ๊กก็ร้อนแบตก็เสื่อมนะครับ สู้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 1,000 บาท ก็ยังไม่รวมฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์อีกประมาณ 1,000 กว่าบาทก็ประมาณ 2,000 นิดๆนะ เขาแพ็คมาดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการแพ็คเนี่ยนะครับ พอถอดออกมาก็เขาจะมีคู่มือพร้อมน็อตมาให้นะครับ นี่นะ เป็นคู่มือการใช้งานอย่างละเอียดเลยก็ถือว่าเยอะดีนะ คลิปนี้ขอเป็นคลิปรีวิวให้ชมก่อนละกันนะครับ ว่าจะต่อยังไง config เบื้องต้นยังไงนะครับ ส่วน config ละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้าอีกคลิปนึง เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับสำหรับคู่มือนะครับเขาทำออกมาให้ก็ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนี่นะครับ เป็นแผ่นประมาณ A3 นะครับ แผ่นใหญ่นิดนึงก็ต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าตัว NVR เครื่องนี้สามารถบันทึกได้ 9 กล้องจากกล้อง 9 ตัวนั่นเองนะครับ สิ่งที่จะได้มาสำหรับตัวนี้ก็คือในกล่องจะมีเมาส์ก็พอใช้ได้นะครับ ให้แถมมาด้วย แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้ ก็เป็นอะแดปเตอร์ใช้กับไฟ 220 โวลต์บ้านเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ไฟ output เป็น 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แจ็คเป็นแจ็คใหญ่ทั่วๆไปนั่นเอง 5.5 มิลนะครับสำหรับ NVR ตัวนี้ก็เหมือน Network Switch ทั่วไปนะครับ ก็จะมียี่ห้อ Vstarcam อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับด้านล่างนะ ระบายอากาศได้ค่อนข้างดี ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีพอร์ต VGA มี HDMI มีพอร์ต LAN มีพอร์ต USB 2 พอร์ต แล้วก็เป็นแจ็คไฟเข้า 12 โวลต์นะครับ เป็น DC จากอะแดปเตอร์เมื่อสักครู่นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเปิดนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปก่อน เขามีน็อตอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ด้านข้าง 2 ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านหลังอีก 2 ซ้ายขวาตรงนี้ หลังจากเปิดออกมานะครับ ค่อยๆแงะ ค่อยๆ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ ก็จะเห็นสายแพรปกตินะครับ เขาจำเป็นจะต้องใช้ฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่นะครับ ฮาร์ดดิสก์ตัว PC ก็คือฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วนั่นเอง แต่ว่าด้วยความเป็น SATA มันจริงๆใช้อะไรก็ได้นะครับ ผมก็เลยมีฮาร์ดดิสก์เล็กอยู่นะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ SATA นี่เป็น solid state เลยนะ ประมาณ 250 ผมจะใส่ตัวนี้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ จริงๆใส่ได้นะ พอร์ตที่เขาให้มาง่ายๆ ก็คือพอร์ต SATA เสียบเข้าไปตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ ก็เสียบเข้าไปฝั่งนี้ ดูเขี้ยวดีๆนะครับ เขาจะมีรอยเขี้ยวอยู่นะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็อยู่ที่เราว่าจะวางตรงไหน วางแบบไหน ถ้าเกิดมั่นใจก็ตรงนี้เป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับ ก็วางตรงไหนก็ได้ครับ จริงๆติดกาวสองหน้าไว้ด้วยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ประกอบกับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อสายต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องต่อก็คือสายจอจะเป็น VGA หรือ HDMI ก็ได้นะครับ แล้วก็เมาส์ หลังจากนั้นก็สายแลนนะครับ ตัวนี้เขาไม่มี Wi-Fi นะ NVR ตัวนี้ต้องใช้สายแลนนะครับ ฉะนั้นเราต้องเดินสายแลนให้เขาด้วย หรือไม่ก็วางในจุดที่สายแลนถึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบไฟ โอเค เรียบร้อยแล้ว มีเสียงเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยเรียบร้อยไฟขึ้นแล้วนะ เขาจะโชว์ไฟตรงนี้ว่าสถานะ on เปิดแล้วนะครับ ขณะเดียวกัน นี่นะครับกำลังบูตอยู่ มาแล้ว กำลังเริ่มต้น รอสักครู่นะครับ เขาก็บูตของเขาเขาอาจจะเช็คฮาร์ดแวร์เช็ค network รอ IP นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า format hard disk อยู่นับถอยหลังนะครับ ซึ่งผมใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น solid state นะ ก็น่าจะเร็วดี ก็ขอถามว่าโอเค username password นะครับ admin เราต้องดูคู่มือนิดนึงว่า password default เขาเป็นอะไรนะครับ ในการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ password เขาจะยังไม่มีนะครับ ถ้าเกิดพยายามจะตั้งค่าเห็นไหมครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะ ก็กดเข้าไปเลย เขาจะบอกว่า password ผิดนะครับ บางครั้งจริงๆ ก็ถ้าเกิดใครกดแล้วไม่ได้ password ผิดนะครับ ก็ให้เข้ามาตั้งค่านะครับ กดที่นี่ System Setup นะครับเขาก็จะเข้าเมนูนี้ หลังจากนั้นก็ต้องมาไล่ดูว่ามีค่าอะไรที่เราจะต้องตั้งบ้างนะครับ ก่อนอื่น Auto Logout ตัวนี้ก็เซตตามใจชอบเลยนะครับ ตัว Language นี่ก็ English นะครับ มีภาษาอื่นไหม มีเท่านี้ มีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ โอ้ก็โอเคนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ นี่นะ แล้วก็ Auto Logout ไหม Auto ก็ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ Record Setup เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ Network ตอนนี้ตัว Network IP เขาตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับ DHCP แต่จริงๆ เพื่อความปลอดภัยถ้าเกิดเราต้องการจะเข้าถึงโดยตรง Fix IP ก็ได้นะครับ Fix IP เป็นเบอร์สักเบอร์หนึ่งที่เราจำได้แน่นอน แล้วก็อาจจะ forward port เข้ามานะครับ ถ้าจำเป็นจริงๆ อาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับ เขาเป็น cloud base นะ ก็ตั้งไว้แบบนี้แหละนะครับ อันอื่นก็ปล่อยให้ว่างเอาไว้ก่อนนะครับ ยังไม่จำเป็น ตัวนี้ก็ปกติก็ยังไม่จำเป็นนะครับ เราอาศัย cloud ของเขาให้เขาเป็นตัวช่วยเชื่อมต่อให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีนึงว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ปล่อยเป็นค่า default ไว้ก่อนนะครับ System Admin ก็อันนี้เป็นข้อมูลของเขานะ เป็นเวอร์ชันเป็นชื่ออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี log มี user user เป็น admin นะครับ System Upgrade นี่ก็เพิ่งอัปเกรดไปเมื่อสักครู่ Maintenance Reboot อะไรพวกนี้ครับ ก็ปล่อยไว้ก่อนยังไม่ต้องเซตอะไรทั้งนั้นนะครับ อยู่ในบ้านเรา หลังจากนั้นก็กลับมาที่เมนูแรกนะครับ เป็น time stamp การตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาให้ถูกต้องบ้านเราเป็นบวก7นะครับ แล้วก็ Apply สักนิดหนึ่งโอเค ดูว่าวันที่ถูกไหมนะครับ 23 เดือน 8 โอเค เวลาถูกต้องนะครับ ประมาณนี้ Hard Disk Setup ตอนนี้มี Hard Disk อยู่ตัวหนึ่ง Unformat นะครับ เราจะ format ให้เรียบร้อย เพื่อให้ถูกต้องตามที่เขาต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็โอเค format yes นะครับ format เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ พร้อมใช้นะ ยังไม่ได้ใช้ หลังจากนั้นก็มาดูที่ Screen Setup ยังไม่ต้องนะครับ ให้เขาเป็นอัตโนมัติไปก่อน เรียบร้อย ก็โอเค กลับมาด้านนอกนะครับ เราจะโชว์แค่ 4 จอก็พอ เป็น1ถึง4แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็มา manage กล้องนะครับ Video Manage นะ มาดูว่าเขาเจอกล้องอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวนี้ที่ผมเพิ่งตั้งค่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเพื่อ add เข้ามา admin password อะไรก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับ โอเค เรียบร้อย 1 ตัว มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ง่ายๆเท่านี้เองในการแอดกล้องเข้ามานะครับ เรียบร้อย 1 ตัว